อ้าวแล้วทุกทีมาก็จ่ายจ่ายรอไหม
จ่ายครบมาแล้ว
อ่ะก็ไม่ครบก็รู้แล้วไงอ่ะ
เออ
เออ พูดไม่ฟังไงแค่เนี้ย
ไม่ต้องขอตังค์เลย
ก็ไม่ได้ขอก็รู้แล้วอ่ะ
เออเอาตังค์ไปรับผิดชอบมึงดิ
อ่ะกูก็รับผิดชอบกูก็จ่ายมึงอย่างเนี้ย
จ่ายมาดิวันเนี้ย
ก็ไม่มีอ่ะมึงจะเอาไงล่ะ
โอ้โห
เออ ก็พูดบอกว่าเดี๋ยวให้มาใหม่ก็รอเขาอยู่ก็พูดเนี่ย
มาใหม่มาก็ปิดตลอดอ่ะผมมาพี่ก็ปิดตลอดอ่ะ
ถามเขาซิว่าขายยุ่นแล้วปิดได้เวลาปิด
ก็ขอตรวจ
ครับ
ค้นเลยนะครับแล้วก็พามาที่สถานี
ครับ
ทำการตรวจค้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลยแล้วจริงๆก็ต้องการดูบัญชีดูอะไรต่ออะไรพวกที่ เงินกู้อะไรพวกนี้ด้วยนั่นแหละ
ครับครับผม
พอไม่พบประกอบกับมันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้านะครับเขาก็เลยทำจดชื่อขอทราบชื่อที่อยู่อะไรต่ออะไรไว้ฮะ
ครับ อ๋อใช่ครับ
ครับทีนี้ผมทราบเรื่องพอหลังจากที่รู้สึกมันจะมีข่าวหลังจากนั้นหรือไงผมไม่แน่ใจนะฮะ
ครับ
ก็พอเห็นก็เลยให้สารวัตรสืบสวนดำเนินการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
โดยที่ก็ไปเชิญคู่กรณีเขา มาซักถามมาสอบถามนะครับมาสอบถามถ้อยคำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่กำลังรับชมช่องรายการ 13 สยามไทยกับช่วงรายการข่าวชัดประเด็นจริงครับวันนี้ผมดำเนินรายการครับสุวรรณบัวโรยพร้อมกับพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ ก็คือประเด็นที่เราจะมาพูดคุยวันนี้เองเนี่ยก็ประเด็นในส่วนของเรื่องแก๊งเงินกู้ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเงินกู้เนี่ยมีทั่วบ้านทั่วเมืองแหละมีทุกที่ ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีเงินกู้ครับ
เพราะคนไทยจน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ที่เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้เองเนี่ยวันนี้เองก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่พื้นที่สภ.หนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์เองเมื่อช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเองเรามีการนำเสนอข่าวว่ามีแก๊งเงินกู้เนี่ยมาทวงหนี้กับแม่ค้า ซึ่งแม่ค้าก็ยังหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้เลยบอกว่าแม่ค้าว่ามีอยู่11 บาทนี่จะเอาไหม แก๊งกู้บอกอ่ะ11 บาทก็เอาเดี๋ยวตอนเย็นต้องเอามาให้ได้นะทีเนี้ยประเด็นนี้ออกข่าวไป ทีเนี้ยก็เลยเป็นประเด็นว่า ทางผู้เสียหายหรือว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาไปแจ้งตำรวจ ว่าแก๊งเงินกู้ในเหิมเกริมจริงๆนะฮะเจ้าที่ตำรวจสภ.หนองไผ่เองก็เลยเชิญตัวของแก๊งเงินกู้เนี่ยไปไกล่เกลี่ยเบื้องต้นเราให้ข่าวไปอย่างนั้นว่าเชิญตัวไปไกล่เกลี่ยเรื่องหนี้สินเพื่อจะลดหนี้น้อยลง
ครับ ครับ
เราก็สงสัยเฮ้ย เขาผิดเงินกู้อ่ะมันกระทำความผิดกฎหมายเองเนี่ยตำรวจเชิญไปไกล่เกลี่ยได้ด้วยเหรอทำไมไม่จับเขาเนี่ยที่เราตั้งประเด็นไปนะฮะ
ครับ
จนวันนี้ล่าสุดเองเนี่ยผมได้ติดต่อไปยังผู้กำกับสภ.หนองไผ่นะฮะเมื่อช่วงกลางวันนี้เองเนี่ยท่านให้สัมภาษณ์ท่านก็บอกว่าเบื้องต้นเองเนี่ยจากกรณีที่มีการนำเสนอข่าวไปว่าทางตำรวจเนี่ยไม่ไกล่เกลี่ยหนี้ให้ไม่ใช่ ตำรวจเองได้นำตัวในส่วนของผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยฮะไปสอบสวนเบื้องต้นเพื่อไปหาว่าพบการกระทำความผิดมีโพยเงินกู้ไหมในรถตรวจค้นปรากฏว่าไม่พบก็เลยไม่เป็นเหตุซึ่งหน้า ก็เลยไม่สามารถที่จะจับกุมก็ได้ก็เลยต่อยตัวไปแต่พอภายหลังเองเนี่ยพอเห็นออกข่าวไปแล้วเนี่ยเป็นประเด็นแล้วมีข้อมูลจากชุดสืบสวนเองพบว่ากลุ่มคนนี้น่าจะทำความผิดเงินกู้จริงก็เลยให้พนักงานสืบสวนเนี่ยดำเนินการเรียกตัวมาสอบปากคำ ว่ามีความผิดจริงก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปเบื้องต้น แก๊งเงินกู้นี่ก็รับสารภาพว่าเป็นแก๊งเงินกู้จริง
อ้าว
ผิดพรบเงินกู้
อ้าว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาลนั่นเองครับ
ครับ
ก็อยากจะสัมภาษณ์ในกรณีที่เรื่อง กรณีที่มีแก๊งเงินกู้ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของท่านนะครับท่าน
ครับ
หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวไปนะ ก็ เห็นบอกว่ามีแก๊งเงินกู้เนี่ยมาทวงหนี้กับแม่ค้า หลัง โรงไฟฟ้าหนองไผ่ใช่ไหมฮะสถานที่เกิดเหตุ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็แจ้งว่ามีทางเจ้า ชาวบ้านเองแจ้งเจ้าที่ตำรวจสภ.หนองไผ่ครับไปตรวจสอบ <coughs> พบว่าทางตำรวจเองเชิญตัว ในส่วนของแก๊งเงินกู้ไปที่สภ.หนองไผ่
อ๋อครับ
ถูกต้องไหมครับเรื่องนี้ฮะ
ก็ พอดีช่วงนั้นผมลาแล้วก็ไปร่วมงานเกษียณที่กรุงเทพนะครับไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ว่าตอนที่สอบถามคืออย่างนี้นะครับ <coughs> ตามคลิปหรือว่ามีถกเถียงกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ช่วงเช้า แล้วพอช่วงเย็นเนี่ย ก็ตำรวจที่เป็นตำรวจจราจรเขารับแจ้งเขาก็ไป
ครับ
ก็ไปเจอรถคันนี้เขาก็ขอตรว
ครับ
จค้นเลยครับแล้วก็พามาที่สถานี
ครับ
ทำการตรวจค้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลยแล้วจริงๆถ้าต้องการดูบัญชีดูอะไรต่ออะไรพวกที่ เงินกู้อะไรพวกนี้ด้วยนั่นแหละ
ครับครับผม
พอไม่พบประกอบกับมันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้านะครับเขาก็เลยทำจดชื่อขอทราบชื่อที่อยู่อะไรต่ออะไรไว้ฮะ
ครับ อ๋อใช่ครับ
ครับทีนี้ผมทราบเรื่องพอหลังจากที่รู้สึกมันจะมีข่าวหลังจากนั้นหรือไงผมไม่แน่ใจนะ
ครับ
ก็พอเห็นก็เลยให้สารวัตรสืบสวนดำเนินการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ครับ
โดยที่ก็ไปเชิญคู่กรณีเขา มาซักถามมาสอบถามนะครับมาสอบถามด้วยกัน เป็นพยานในเคสนี้
ครับ
แล้วก็ติดตามไอ้คนที่ลงจากรถวันนั้นนะที่เราได้ชื่อได้อะไรต่าง
ครับ
มานะครับ เขาใช้ชื่อในกุ้งนะครับในกุ้ง
ในกุ้งฮะ
ครับก็หลังจากนั้นก็ให้สารวัตรสืบสวนเขาก็ดำเนินคดีโดยการ แจ้งความร้องทุกข์แล้วก็เอาตัวมามอบกับพนักงานสอบสวนครับ
อืม
ดำเนินคดีไปแล้วฮะรายนี้
ข้อหาอะไรฮะ
ก็หาตามพรบเงินกู้อย่างหนึ่งก็คือดอกเบี้ยเกินอัตรากับประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลไม่รับอนุญาตครับสองข้อหาครับ
อืม ครับ แล้วเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพหรือว่ายังไงปฏิเสธหรือยังไงครับ
ก็วันที่มาพบพนักงานสอบสวนนี้รับสารภาพแล้วครับ
รับสารภาพ
ครับ
เป็นไงฮะดำเนินการผลการดำเนินการรับสารภาพ
ก็รอฟ้องศาลอย่างเดียวครับรอพิมพ์มือมาอะไรต่ออะไรมาตรวจสอบ จากธนาคารว่าดอกเบี้ยเกิน หรือไม่อะไรยังไงวิธีการคิดดอกเบี้ยเขาอะไรเงี้ยมันต้องมี การตรวจสอบด้วยครับ
อืมคือเบื้องต้นที่ผมได้รับการรายงานข่าวมานะฮะเบื้องต้นบอกว่าทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยได้
ครับ
เชิญตัวผู้ต้องหาไปที่สน. แล้วมีการไกล่เกลี่ย
อืม
ในส่วนของ ในเรื่องของค่าเงินกู้เนี่ยให้ลดลง ได้ยินแบบนี้ผมก็แปลกใจเจ้าที่ในเมื่อรู้ว่าเป็นทางในส่วนของผู้ต้องหาเองเนี่ยปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายแล้วเจ้าที่ไปไกล่เกลี่ยได้ไง
อืม
นี่ข่าวที่ผมได้รับทราบมาแบบนี้นะฮะในเบื้องต้นนะที่ผมได้มีการนำเสนอข่าวไปก็เลยเกิดข้อสงสัยนี่แหละฮะเอ้ยมันได้เหรอในเมื่อเจ้าที่ตำรวจเจอการกระทำความผิดนะ
อ๋อ
ก็ได้รับคำชี้แจงจากท่านเนาะ
ครับครับ
ไม่ได้เหตุซึ่งหน้าแล้วทีนี้
วันนั้นไม่ได้
กรณีไกล่เกลี่ยฮะได้ไกล่เกลี่ยจริงหรือยังไงฮะ มีไหม
คือทางผู้กู้ไม่ได้มานะครับผู้กู้วันนั้นนะเขาไม่ได้มานะฮะ
ครับ
เท่าที่ถามลูกน้องนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้รายละเอียดว่าเสนอข่าวแบบไหนยังไงแต่รู้ว่ามีการถกเถียงกันอะไรกัน แล้วก็เราก็เลยรีบติดตามมาดำเนินคดีเพราะว่า
ครับ
มันชัดเจนนะครับตอนที่แรกตำรวจก็ไม่รู้นะครับว่ามีคลิปมีอะไร
ครับ
หลักฐานอยู่เขาก็ไม่รู้ครับ
อืม ครับ
คือในเบื้องต้นเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าเราก็ต้องขอยังไงก็ขอชื่อที่อยู่อะไรต่ออะไรเขาไว้เพื่อ
ใช่ใช่เป็นความผิด
รวบรวมพยานหลักฐานครับ
มันยังไม่เหตุซึ่งหน้าก็ต้องถามชื่อที่อยู่ให้รู้ว่าที่
ใช่ฮะใช่ฮะ
อยู่เป็นหลักแหล่งที่ไหนอะไรยังไงนะฮะจนสืบสวนพยานหลักฐานได้พอ
ครับครับ ชัดเจนแล้วครับ
รู้ว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ต้องมีคนมาร้องทุกข์กล่าวโทษนะฮะถึงจะดำเนินการสืบสวนสอบสวนเนาะ
ครับครับ ครับผมครับผม
เข้าใจกระบวนการของปวิอาญาฮะทีนี้ไอ้ ตอนเนี้ยก็ดำเนินการแล้วแจ้ง
ครับ
แล้วผู้ต้องหากี่คนครับในกุ้งคนเดียวเหรอฮะ
คนเดียวฮะคนเดียววันนั้นเขามาคนเดียวเนี่ย
ในกุ้งคนเดียวนะฮะแล้ว
ครับผม
ในกุ้งได้ซัดทอดไหมฮะว่าในกุ้งเป็นเจ้าของเองหรือเปล่าหรือว่าเป็นเก็บให้ใครยังไง
เขาก็รับว่าเป็นของเขาเองนะครับ
ล่ะฮะ
ครับ
ก็ปล่อยกี่รายยังไงครับท่าน ทำมากี่ปีแล้ว
ผมไม่ บอกรายละเอียดมากเท่าไหร่ฮะก็ในเราก็สอบ คือหน้าที่สอบสวนรายละเอียดก็เป็นของพนักงานสอบสวนเขาดำเนินการ เราก็ได้ซักถามเบื้องต้นแค่นั้นเองครับก็ไม่ได้ล้วงเข้าไปถึงแบบ
อืม
ในงานของสอบสวนมากเท่าไหร่
อ๋อเบื้องต้นเองก็อยากให้ทางเจ้าที่ตำรวจเองอยากจะให้ตรวจสอบนะฮะ ในส่วนของ บัญชีทรัพย์สินของในกุ้งหน่อยเพราะว่าการปล่อยเงินกู้เองเนี่ย ถ้าเกิดว่าบัญชีทรัพย์สินที่เขามีเองเนี่ยมันถึงขั้นท่านยึดทรัพย์ได้นะอยากให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยครับนอกจากพรบเงินกู้ด้วยรวมไปถึง
อืม
ในเรื่องของ เงินที่เข้าบัญชีในกุ้งเองครับมีการโยกย้ายถ่ายเทไปบัญชีอื่นหรือไม่อย่างไรผมเชื่อว่าคงไม่ใช่ในกุ้งคนเดียวครับที่เป็นที่คนปล่อยกู้เพราะว่ามีอิทธิพลมากไม่เกรงกลัวตำรวจลักษณะแบบนั้นเองในเขตพื้นที่
อ๋อ อ๋อครับ อืมครับครับ
ก็อยากให้ตรวจสอบหน่อยครับละเอียดแล้วทีนี้ในส่วนของแก๊งเงินกู้ลักษณะแบบนี้มีเยอะไหมครับในเขตพื้นที่หนองไผ่ครับ
ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าปกติที่ถ้ามีมาเนี่ยแล้วมี จะมีเหตุหรือไม่มีเหตุเรารู้เราก็จะจับครับเพราะเราจับมาหลายรายแล้วนะเข้ามาถ้าเข้ามา แล้วเจ้าที่ตำรวจมีข้อมูลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะพอรู้ก็เหมือนลักษณะ ไปพบกับผู้กู้อะไรพวกนี้นะครับไปรออยู่กับผู้กู้เมื่อเขาจ่ายเงินก็จับอะไรพวกนี้ครับเคย จับมาหลายรายครับ
อืม
เราไม่ได้ปล่อยปละละเลยฮะจับอยู่ตลอดครับ
ครับครับผลการดำเนินการจับกุมเป็นยังไงครับพวกแก๊งเงินกู้ในแต่ละเดือนนะฮะ ที่ผ่านมา
ก็มีอยู่ทุกเดือนนะเพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาก็ระดมอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วครับเราก็ต้องจับทุกเดือนอยู่แล้วครับ
อืมอืมครับแล้ว
ตรงนี้มันก็จะเขาเรียกอะไรฮะมันผู้กู้ระหว่างผู้กู้กับผู้ให้กู้มันก็จะไม่ค่อยบอกเราคนกู้เขาก็อยากไปบอกเขา
ใช่ใช่เขาก็อยากได้ตังค์กันนะ อืม <laughs> ก็เข้าใจอยู่ฮะเขาอยากได้ตังค์กันทีนี้ในกุ้งเนี่ยเป็นคนที่ไหนครับในกุ้งครับ
ครับ คนสุพรรณบุรีครับ
โอ้มาไกลจังเลย คือเป็นคนพื้นเพสุพรรณบุรีเลยเหรอฮะแล้วมาปล่อยเงินกู้ที่นี่
เขาก็ ตาม ทะเบียนราษฎร์นะฮะเป็นตรงนี้เป็นยังไงครับ
คนสุพรรณบุรี แล้วเขามาอยู่หนองไผ่เนี่ยเขาอยู่แถวไหนนะครับเขาพักยังไงคงจะไม่มาจากสุพรรณบุรีเลยมั้ยฮะ คงจะมีลูกเมียหรือว่ามีที่พักเป็นหลักแหล่งที่นี่เป็นยังไงบ้างครับการเป็นอยู่ของเขาที่นี่ฮะได้มีการตรวจสอบไหม
พอดีผมไม่ได้ซักรายละเอียดเขานะครับโทษที
ครับ
รีบไปประชุมไม่ได้ซักรายละเอียดเขามากครับ
อ๋อโอเคยังไงก็ฝากคุณผู้กำกับนะฮะในส่วนของดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนก
ครับครับ
็ยินดีนะครับที่ผู้กำกับให้มาคำชี้แจงแบบนี้จะได้เกิดความกระจ่างชัดเพราะว่า ได้นำเสนอข่าวไปก็ได้ยินบอกว่าทางตำรวจเรียกไปสน.แล้วก็ให้มีไกล่เกลี่ยเรื่องเงินกู้กันให้จ่ายน้อยลงอะไรเงี้ยเฮ้ย
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าตำรวจไปไกล่เกลี่ยแก๊งเงินกู้คุณรู้ว่าเขาก็ทำความผิดคุณไปไกล่เกลี่ยไม่ได้ผมมองอย่างนี้ฮะ
ครับครับ
เพราะว่ามันเป็นการกระทำความผิดแล้วตำรวจจะไปไกล่เกลี่ยมันไม่ได้ฮะก็ต้องจับอย่างเดียวถ้าเจอแก๊งเงินกู้ฮะ
ครับครับ
ก็วันนี้ได้ยินจากปากท่านผู้กำกับว่า
เข้าใจนะฮะแค่อยู่นี้
ฮะ
มันครับ
ครับ ก็วันนี้ได้ยินจากปากผู้กำกับมาแบบนี้เองก็ชื่นใจมากขึ้นนะฮะจะได้ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าผู้กำกับว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหานะฮะ
ครับผม ครับ แจ้งไปแล้วครับแจ้งไปแล้วอยู่ระหว่าง
ครับ
รอผลการ ตรวจสอบในระบบของการสอบสวนนะครับ
ครับ
ตรวจสอบเอกสารตรวจสอบพิมพ์ลายนิ้วมืออะไรพวกนี้นะครับ
ครับตอนนี้ผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพประกันตัวนะฮะในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วครับ
ต้องปล่อยตัวเจ้าพนักงานสอบสวนครับ
ครับ ประกันตัวเท่าไหร่ฮะได้มีการหลักทรัพย์ประกันตัวไหมฮะ
เขามาพบพนักงานสอบสวนนะพอรู้เขาก็มาพบพนักงานสอบสวนครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาปล่อยตัวครับตาม
อ๋อ อืม
เพราะไม่งั้นเราก็จะต้องออกหมายจับออกอะไรต่ออะไร
ครับ อ๋อโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับผู้กำกับครับที่ให้ข้อมูลครับ
ครับผมครับผมครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับครับ
แต่ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกับทางผู้ที่อยู่ในสายในตอนนี้เองก็คือเราจะพูดคุยกับ พันตำรวจโทภูระเดช จุนกะเสรีนะฮะซึ่งเป็นขออภัยนะฮะถ้าเสวีครับรองผู้การ5กองกำกับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งท่านก็จะมาให้ข้อมูลว่าการกระทำในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมี เกิดขึ้นทุกที่หรือเปล่ามากน้อยอย่างไรครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านบรรณวิทย์สวัสดีครับคุณสุวรรณครับ
ครับสวัสดีครับแหมขอบคุณมากครับกรุณามาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องหน่อยนะครับ
ครับ
ครับยินดีมากครับท่านครับ
ครับ ครับ อย่างไอ้เงินกู้เนี่ยมันผิดกฎหมายอาญาใช่ไหมครับ
กฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับเราจะแบ่งออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนแรกก็คือเวลาเราไปกู้เงินหรือว่าเราไปยืมเงินกันเนี่ยนะครับจริงๆกฎหมายเรามีอัตราดอกเบี้ยที่กำหนดไว้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับบอกว่าเราจะคิดดอกเบี้ยกันเนี่ยไม่เกิน15% ต่อปี ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเกินอยู่แล้วนะครับไอ้พวกนี้ในระบบ20%ต่อเดือนบ้าง3%
ครับ ครับ
ต่อสัปดาห์บ้างอะไรอย่างนี้เนี่ยซึ่งมันเกินอยู่แล้วเรามีกฎหมายตัวแรกก็คือเรื่องกฎหมายห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา
โอ
นะครั้บ
เจอเข้าไปดอกแล้วนะเนี่ยห้ามเรียกดอกเบี้ยเกิน
เป็นพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาฉบับหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ย กฎหมาย เก่าดั้งเดิมเลยของเรามีอีกฉบับหนึ่งนะครับเป็นประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่58 เมื่อประมาณปี
ครับ
2515 ได้นานมาแล้วครับกฎหมายนี้เนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ ควบคุมนะครับธุรกิจบางประเภทซึ่งมีผลต่อความมั่นคงของชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานเรื่องขนส่งสาธารณะแล้วก็มีเรื่องของธนาคารและก็สถาบันการเงินรวมไปถึงการให้สินเชื่อส่วนบุคคลด้วย ว่าหากคุณจะประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลคุณจะต้องขออนุญาตจากกระทรวงการคลังหรือแบงก์ชาติแล้วแต่กรณีก่อน ดังนั้นหากคุณทำตัวนะครับเป็นผู้ให้สินเชื่อนะครับปล่อยเงินกู้มีรายได้จากสิ่งนี้นะครับถ้าคุณไม่ขออนุญาตคุณก็ผิดอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้ดอกสอง
ครับ ต่อมานะครับเมื่อคุณเป็นหนี้นะครับคุณมีดอกเบี้ยนะครับคุณมีคนไปทวงหนี้ ถ้าทวงหนี้เนี่ยถ้าคุณทวงผิดวิธี ผิดสถานที่ผิดเวลา ผิดตัวคนนะครับ ผมเป็นหนี้ไปทวงแม่ผม อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะผิดเรื่องกฎหมายเรื่องพรบทวงถามหนี้อีก ซ้ำเข้าไปอีก
ดอกสามโอ้โหสามดอกเลย
นะครับ ครับ ครับก็แต่ละกรณีแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะต้องดูจากพฤติการนะครับมาประกอบว่าสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ละเรื่องเนี่ยเข้าองค์ประกอบใดใน3เรื่องที่ผมพูดคุยนี้บ้าง
ครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วท่านนะครับถามนิดนึงครับในส่วนของคดีในส่วนของแก๊งเงินกู้เนี่ยมันมียึดทรัพย์ไหมครับมีกฎหมายสูงสุดถึงขั้นยึดทรัพย์ไหม
คือ ถ้าตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งตำรวจเนี่ยเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายในส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเป็นของที่ตำรวจตรวจยึดเป็นของกลางได้มันมี3ประเภทนะครับมีไว้เป็นความผิดได้มานะครับแล้วก็ มีไว้ได้มาได้ใช้นะครับแต่คำว่าได้มา เนี่ยก็ต้องเป็นเงินสมมติว่าเป็นเงินกู้ก็ต้องเป็นเงินกู้ก้อนนั้นจริงๆไม่ใช่ว่าเป็นดอกเบี้ยเงินกู้แล้วผมเอาไปซื้อทองซื้อรถแล้วมายึดต่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะแตกต่างจากกฎหมายเรื่องกับการฟอกเงินนะครับซึ่งถ้าเราขายยาบ้าถ้าเราไปแปลงทรัพย์สินเป็นวัวเป็นควายเป็นรถกระบะเป็นทองคำรูปพรรณเนี่ย เขาตามยึดได้หมดแต่ในกรณีเดียวกันนะครับเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ได้อยู่ในความผิดมูลฐานที่จะเข้าสู่กระบวนการเรื่องการปราบปรามการฟอกเงินนะครับก็จึงไม่สามารถยึดทรัพย์เขาได้แต่ถ้าเป็นทรัพย์สินหรือเป็นสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นนะครับว่าได้
อ๋อ อ๋อ
มีไว้ได้มาได้ใช้ในเรื่องนั้นๆเนี่ยอันนี้ถึงจะยึดได้ครับ
อ๋อครับ ชัดเจน
ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับชัดเจนครับเพราะว่า ยึดทรัพย์เนี่ยมันหนักคือก็เรื่อง ค้ามนุษย์อย่างเงี้ยยึดทรัพย์ค้ายาเสพติดเนี่ยยึดทรัพย์
ครับ ครับ
นะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าหนี้นอกระบบเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจรูปแบบหนึ่งนะครับคือเรา ผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยก็เหมือนกับไปสูบเลือดสูบเนื้อชาวบ้านมานะครับ ชาวบ้านธรรมดาก็หาแหล่งเงินทุนไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ยิ่งไปซ้ำเติมเขาเข้าไปอีกนะครับเขาก็ยิ่ง โดนดอกเบี้ยแพงๆหาที่ไหนไม่ได้ขายบ้านขายช่องเสียที่นาเสียที่ดินเสียรถยนต์ เขายิ่งขาดสภาพคล่องเข้าไปใหญ่แทนที่เศรษฐกิจมันจะฟื้นตัวได้เร็วก็ฟื้นตัวได้ช้าลง นะครับคือ
โอ้ใช่เลยครับ
ครับ
ครับ โอ้เอาละครับสามดอกเลยนะครับสามดอกเลย
3 ดอก
เรื่องเงินกู้เนี่ยผิดเยอะเลยแต่ว่า จะไปถึงตัวคนนั้นได้ยังไงก็ต้องอยู่ที่ เจ้าของคดีนะครับเจ้าของคดีใช่ครับเจ้าของคดีนะครับ
เจ้าที่ตำรวจ เพราะว่าผมก็บอกว่าผมก็เลยลองสอบถามนะครับผู้กำกับสภ.หนองไผ่นะครับว่าจริงๆแล้วคนที่ปล่อยเงินกู้ชื่ออะไรเขาบอกว่าชื่อกุ้ง
ครับ
แล้วภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนภูมิลำเนาอยู่ที่สุพรรณบุรีครับ อยู่ที่สุพรรณบุรีแต่มาปล่อยเงินกู้ที่นี่
โอ้โห
ผมก็เลยว่าไอ้แล้วในส่วนของเงินที่เขาได้มาเองเนี่ยมันเป็นเขาเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่าหรือแค่มาทวงเฉยๆ
อ่ะ ครับ
อยากให้มีการตรวจสอบในส่วนของเครือข่ายของเขาหน่อยนะครับว่าเขาเป็นเจ้าของแก๊งเงินกู้จริงหรือเปล่าหรือว่าเขา มีเจ้านายอีกทีนึงแต่เขาแค่เป็นคนเดินคนปล่อยเฉยๆ
อืมอืม
ก็อยากให้มีการดำเนินการสอบสวนถึงคนต้นตอนะครับท่าน มันมีกระบวนการในการดำเนินการสามารถจับกลุ่มต้นตอหรือเปล่าครับหรือไม่แค่ เห็นว่าคนมาปล่อยเงินกู้แล้วก็โดนจับโดนปรับไปไม่กี่พันบาทนะฮะขึ้นศาลไปแค่นี้ก็จบครับ
คือ ประเด็นที่ทาง คุณสุวรรณนะพูดถึงเนี่ยอันนี้ผมเข้าใจนะครับเข้าใจประเด็นนี้ชัดเจนปัจจุบันเนี่ยนะครับเงินกู้นอกระบบเนี่ยนะครับนายทุนใหญ่ๆเองก็ไม่ไปแตะต้องเงินทองเองอยู่แล้วนะครับส่วนมากก็มักจะ
ครับ ครับ
ให้ลูกน้องนะครับเป็นคนถือแทนบริหารแทนนะครับถึงเวลาเกมขึ้นมาโดนจับก็ คุณก็รับไป
อืม
อย่าซัดทอดมาถึงเขาคัดเอาไปหมดนะครับ
ใช่
ตำรวจเราเองจริงๆเราก็มีวิธีการตรวจสอบครับเส้นทางการเงินเราก็ตรวจสอบทุกๆเคสไปนะครับเพื่อให้ไปถึงนะครับต้นตอของผู้ทำความผิด จริงๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังมีช่องว่างคือธุรกรรมที่มันเป็นเงินสดนะครับเราไม่สามารถไปติดตามได้ตรงนี้เป็นช่องว่างที่ทำให้เรา หาความคือเราเชื่อนะครับเราเชื่อว่าคนคนนั้นคนนี้คนนู้นเนี่ย เป็นตัวการแต่หลักฐานพยานทั้งเป็นเอกสารและเป็นวัตถุพยานต่างๆเนี่ยที่จะไปพาดพิงหรือว่าไปเชื่อมต่อเชื่อมโยงถึงเขาเนี่ยมันยังไม่มี
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงหรือว่าเจอตอหรือว่าเจอคนมีสีครับท่าน
มัน
ไปไม่ถึง
คือคำว่าคนมีสีผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะครับเราก็เคยจับมาแล้วนะครับเราก็เคยมีการดำเนินคดีกันมา อยู่เป็นอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งที่เราดำเนินการได้นะครับมันผมได้บอกว่าพยานหลักฐานเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการดำเนินคดีใดๆก็ตาม คือ ถ้าเรามีหลักฐานเพียงพอนะครับเส้นทางการเงินเราไปถึงนะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องไปถึงนะครับเราก็สามารถนะครับขอศาลออกหมายจับในคดีนั้นในผู้ต้องหารายนั้นๆได้ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าปกติเนี่ยแบบที่ท่านรองได้ช่วยกรุณาชี้แจงเนี่ยนะครับเขามี ตัวแทนเชิดภาษาอังกฤษเขาเรียกนอมินีมารับแทนหมดนะครับ
อืม อืม
มารับแทนแล้วก็มันไม่รู้จะไปถึงได้ยังไงแล้ว
อืม
นะครับมันไม่ใช่แบบไอ้แชร์ forex ที่ว่าโอ้โหปปงตามการเงินเปี้ยเปี้ยเปี้ยนะครับไอ้นี่ก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหน
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ใช่รายใหญ่
คือวิธีการตามได้มันมีครับแต่ว่าคือมันอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับ
ครับ
มันอาจจะมีบางส่วนที่หลุดรอดไปแต่ว่าทางตำรวจเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเราก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่เรามีในมือเรา
ครับ
อืมครับ
เรื่องนี้ก็ตัวผู้เสียหายเขาต้องไปร้องนะครับต้องไปร้องหรือว่าจะร้องมาทางช่อง
ครับ
13 ถ้าร้องช่อง
ครับ
13 เราก็ต้องทำเรื่องไปยังกองบัญชาการเขาก่อนนะครับกองบัญชาการที่เป็นหน่วยเป็นถือว่าเป็นนิติบุคคลที่เราสามารถจะทำได้ว่าในกรณีนี้เป็นอย่างไรนะครับครับ
อือฮึ ครับผม
จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ให้ความสำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่รัฐบาลนะครับพยายามจะผลักดันให้ประชาชนเนี่ยนะครับลดหนี้นอกระบบมากให้ได้มากที่สุดนะครับเสริมความแข็งแรงในสังคมให้ได้มากที่สุดนะครับคือรัฐบาลก็พิจารณาปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับพบว่า มันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประชาชนเนี่ย นะครับประกอบวิชาชีพประกอบอาชีพตัวเองแล้วไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับขาดรายได้ขาดหลักประกันขาดความน่าเชื่อถือในการขอสินเชื่อเข้าถึงในสินเชื่อได้ยากนะครับแต่ในของตำรวจเองเนี่ยก็เราก็รับมามิติแรกก็คือในเรื่องของ การ ตัดวงจรของ หนี้นอกระบบให้ได้ก่อนนะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยตอนนี้ได้มีการจัดตั้งนะครับศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบขึ้นมานะครับซึ่งศูนย์นี้เนี่ยนะครับสามารถโทรเข้ามาได้นะครับที่หมายเลข1599สายด่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับถ้าหากเป็นเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับสายจะถูกโอนเข้ามาทางศูนย์หนี้นอกระบบแล้วจะมีพนักงานสอบสวนที่เป็นผู้มีความรู้ด้านกฎหมายเนี่ยจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็รับแจ้งเบาะแส เป็นเรื่องๆไปครับ
โอ้ได้ความรู้มากเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็เนื่องจากว่าทางมาทาง
ครับ
ข่าว ชัดประเด็นจริง
ครับผม
ให้ คุณสุวรรณหรือจะให้ท่านสวสมบูรณ์ทองบุราณเป็นผู้อำนวยการช่องทำเรื่องไปที่นี่เลยดอกแรกก่อน
ครับ ครับ
แล้วตอบมาว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยดอกสอง
ก็คงจะติดตามเพราะว่าร้องผ่านทางช่องทางของเรามา
ครับ ครับ
ช่องข่าวของเรามาก็อยากให้ทางท่านนะฮะลองไปติดตามในส่วนของคดีที่หนองไผ่เพชรบูรณ์หน่อยฮะเพราะว่าเป็นคดีที่แบบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยจริงฮะเจอตำรวจเองยังไม่กลัวเลยฮะเพราะว่าเป็นคดีตัวอย่างที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วก็เพื่อเป็นสร้างภาพลักษณ์นะฮะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับว่ามีการ
อืม
ดำเนินการนะฮะในส่วนของการปราบปรามหนี้นอกระบบจริงๆจังๆครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากที่กรุณามา
ครับยินดีครับท่านบรรณวิทย์ครับผมครับ
ให้ความรู้กับแฟนๆช่อง13สยามไทยนะครับเพราะว่ารู้สึกแฟนๆช่อง13สยามไทยจะจนเยอะสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษนะ
ครับผม ครับครับยินดีมากครับท่านบรรณวิทย์ครับ
ครับ ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณ
ครับขอบพระคุณมาก
ครับผมครับ
ครับครับครับ
ครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุวรรณครับสวัสดีครับท่านบรรณวิทย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้แต่พัฒโดนโทษนั้นหนักนะ
ครับ
กฎหมาย3ดอกเนี่ย
อือฮึ
3ดอกอย่างที่ท่านรองผู้กำกับว่า
ครับ
ดอกแรกดอกสองดอกสามมือเอ้ยเรียบร้อยต่างกรรมต่างวาระลมแดก
อือฮึ แต่ไม่ใช่ตัวทอต้นตอจริงๆไงก็โดมินีอยู่นี่ท่าน
ลำบากครับเพราะว่าใช้นอมินีตลอดนอมินีก็มารับแทนไอเนี่ยคือช่องโหว่ของกฎหมายล่ะ
อือฮึ ครับ
เขาก็สามารถจะทำอย่างนี้ตลอดก็ไม่ต้องอะไรละครับเศรษฐียังทำเลยก็เก็บภาษีที่ดินมันปลูกกล้วยแม่งเลยใจกลางเมืองเลยราชประสงค์ปลูกกล้วยลมแดก
ครับ อืม ครับ
อ้าวก็สิทธิ์ของเขาอ่ะ
ครับ
อ้าวก็ปลูกกล้วยก็เป็นเกษตรแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วมึงจะเอาอะไรกูอีกอ่ะก็จบอ่ะ
อืม อืม
ก็คือกฎหมายออกมามันมีช่องโหว่เยอะยิ่งตอนนี้ยิ่งออกช่องโหว่แย่ใหญ่ครับออกกฎหมายแล้วไม่เลิกเลยนะห้ามนั่งท้ายรถกระบะโอ้มันก็เป็นเครื่องมือให้
อืม
เจ้าตำรวจเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้ไปตรวจสอบจับปรับมั่วซั่วบทเกิดทุจริตอีก
ครับ
คาร์ซีทของเด็กเนี่ยมันไม่มีทางทำได้เลย
อืม
คุณสุวรรณมีลูกไม่มีรถแค่มีแค่มอเตอร์ไซค์จะเอาลูกไปโรงพยาบาลเรียกแท็กซี่มันก็ไม่รับแล้วเพราะว่า
ไม่มีคาร์ซีท <chuckles>
ไม่ ปรับ 5,000 นะโอ้แล้วเมื่อไหร่จะได้อ่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วแต่กฎหมายก็เข่าและคาคือทิ้งไว้อย่างนี้ตลอดเลย
อืม เป็นเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่นำเข้าคาร์ซีทหรือเปล่า
มันเป็นไปได้แล้วข้อสำคัญก็คือปรับพวกนี้เข้าสู่เจ้าพนักงานตำรวจ
อืม อืม
เนี่ยแต่ถ้าไปปรับที่ศาลศาลคือประเทศได้
อืม
แต่ศาลปรับถูกนิดเดียว
ไม่
ขนาด ไม่เป่า ไอ้เมาไม่เมาอ่ะ1,000อ่ะ
เป็นช่วงรัฐบาลลุงตู่เขาก็ต้องหาเงิน จากภาษีพี่น้องประชาชนหาไม่ได้ก็ต้องออกกฎหมายลักษณะแบบนี้หรือเปล่าฮะ
โอ้มันทุเรศนะมันกดขี่ข่มเหงพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วกฎหมายจราจรหาอะไรปรับ 4,000 บาท
อืม
เทียบจากไหนรู้ไหมครับ
ครับ
คุณสุวรรณเทียบจากว่าเงินเดือนค่าแรงรายวัน340
ครับ
บาท
อืม
มึงปรับเขา 4,000
โดนไป
ต่างประเทศบอกบ้าแล้วแขกบอกโอ้ยนี่หนังอินเดียนะนายไม่เชื่อ
อืม ครับ
นี่แหละครับแต่ที่นี่เป็นจริง
อืม
ดูดิครับแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงในรัฐบาลนี้ทำอะไรก็ได้ไม่มี หลักเกณฑ์เลยกฎหมายคือพลเอกประยุทธ์ นะจบกัน
อืม ครับ
เราก็อยู่กันไปช่วยกันไปตราบใดที่ประยุทธ์ยังอยู่เราก็เหมือนอยู่ใต้อุ้งตีนเขานะครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้วันตัดสินแล้วนี่
โอ
ยังไงครั้บคิดว่ายังไงมุมมอง
ประยุทธ์ชนะแน่นอนครับที่ผ่านมายังไม่เคยแพ้สักคดี
ทำไมถึงชนะฮะ
ไม่รู้แม่ง <laughs> มีอภินิหารเลยไอ้ชิบหาย
อ๋อรู้เลยใช่ไหมครับพรุ่งนี้
แน่นอนครับไม่งั้นม็อบไม่นับหรอกครับนี่
อยู่ต่อใช่ไหมฮะ
ใช่เครือข่ายธรรมศาสตร์ออกมาแล้วบอกลุยแน่ลุยแน่ลุยแน่ทุกคนเลย
อ่า ถ้าพรุ่งนี้ประยุทธ์ยังอยู่ต่อศาลตัดสินมาแล้วอยู่ต่อทำไงฮะเนี่ย
ก็ลงถนนเนี่ยครับธรรมศาสตร์เขาบอกแล้วแล้วก็ธรรมศาสตร์เขาประกาศแล้วกลุ่มธรรมศาสตร์กลุ่มธรรมศาสตร์กลุ่มใหญ่
ลงถนนแน่นอน อืม โนรูก็ไม่กลัวเหรอพายุมา
อะไรนะครับ มึงจะโนรูหรือมีรูมันไม่เอาแล้วเพราะว่าความ
อืม
เหลื่อมล้ำทางกฎหมายมากเหลือเกิน
ครับ อืม
มากเหลือเกินมันมาเอาหลักตรรกะที่ชี้แจงได้ดีกว่าว่าคุณรับเงินเดือนนายกมากี่ปี8 ปีแล้วคุณบอกคุณไม่ได้เป็น8 ปีไม่ใช่แล้วไอ้นี่พูดจาภาษาแมว
อืม อื
เมียวเมียวเมียวแหละครับเพราะนั้นเขาลงถนนนี่ไม่ใช่ชุดเดียวชุดของทนายนกเขา
ม <chuckles> เมียวเมียว ครับ
กับคุณจตุพรแล้วก็ผอ.เราก็ไปด้วยสมบูรณ์ทองบุราณไปอยู่ม็อบเลยแล้วโอ้โหมาด้วยเลยแล้วก็ยังจะมีม็อบเกษตรม็อบอะไรเพียบเลย
สมบูรณ์ทองบุราณ อ่า แนวหน้าเลยนะ อืม
โอ้โหแล้วก็เจ้าพนักงานตำรวจก็จะต้องปราบตามคำสั่งนี่สนุกแล้วครับเละแน่เลย
แหละแน่เลย
ก็เจ้าพนักงานตำรวจก็อย่าไปปงปราบเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง อาวุธที่ท่านได้มาก็มาจากภาษีเขาเท่านั้นแหละครับไอ้แก๊สน้ำตาไอ้น้ำที่ฉีดออกไปแล้วมีผิวพรรณค้ำดำอะไรเนี่ยโอ้โหจนต่างชาติเขาหาว่าไอ้นี่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเปล่าแล้วเนี่ยครับ
อืม อืม อืมครับ
ไอ้รถจีโน่จีหาอะไรเนี่ยไม่รู้ซื้อมาทำหาอะไร
อืมเอาไว้ปราบจลาจล
นะครับภาษีกู ทุเรศจริงๆอะครับ
ครับ
อ่ะนี่นอกระบบนะครับเดี๋ยวเราจะช่วยแล้วก็จะทำ เรื่องไปนะคะให้ท่านผอ.สมบูรณ์ทองบุราณถามไปศูนย์ก่อนและจากศูนย์ก็ถามไปที่
ครับ
กอง บัญชาการ
ครับ
นะครับอ้าวบอกท่านมาร้องไม่เสียครับ
ประเด็นที่2 หน่อยครับเมื่อวานนี้ร้องเรียนผมมาเมื่อคืนนี้ท่าน